สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวหิ้งพระนะคะ ขนาดย่อมเลย สามารถทำเป็นแบบตั้งนะคะ หรือจะแขวนผนังก็ได้นะคะ ด้านหลังมีทำที่ยึดเอาไว้ให้แล้วนะ สวยและงดงามมากๆนะคะ สามแท่น และยังมีเก๊ะตรงนี้นะคะ ดึงออกมาเป็นเก๊ะเก็บของก็ได้นะคะ หรือจะสั่งให้เป็นชั้นที่ยื่นออกมาและวางของไหว้ก็ได้เช่นกันค่ะ งดงามมาก เก๊ะสามารถถอดออกมาได้เลยนะ สวยงามมากๆนะคะ ขนาดนะ สี่สิบห้า ค่ะ กว้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้ดูเลย กว้างตรงนี้คือ สี่สิบห้า สูง สี่สิบห้า นะคะ ส่วนความลึก ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ แท่นตรงกลาง ยี่สิบห้า เซนติเมตร เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางองค์เทพเจ้าตรงกลางนะคะ วางเป็นแจกันเครื่องประดับดอกบัวหรือเชิงเทียนก็ได้ วางธูปตรงนี้นะคะ ที่เก็บธูปที่เก็บหนังสือสวดมนต์ เลิศมากๆค่ะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งนะ ใครดูคลิปนี้นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ตรงดอกบัวสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นรูปต้นโพก็ได้ หรือเป็นรูปดอกบัวก็ได้นะคะ หรือเป็นสัญลักษณ์โอมก็ได้เช่นกัน สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอส ไซ guanyinblessing ค่ะ